ผมก็จะพาคุณผู้ชมมาเปิดตัว map ใหม่แล้วกันนะคุณผู้ชมครับ map นี้มันเป็นแบบที่ใหญ่มากๆนะครับคุณผู้ชมครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับพร้อมไปกันเลย ก็เหมือนจะเป็นวิวภูเขานะครับคุณผู้ชมครับเหมือนจะเป็นวิวภูเขาเอ้ยภูเขาแล้วกันนะครับผมฝั่งซ้ายมือนู่นเห็นไหมคุณผู้ชมเราจะเห็นเป็นรู้สึกว่าจะเป็นผมต้องซูมให้ดูใช่ไหมเนี่ย จะซูมไหมเนี่ยเอ้ยพี่ คือฝั่งนู้นก็จะเป็นแบบเหมือนวิวแบบว่าเป็น สะพานอะไรอย่างเงี้ยนะคุณผู้ชมนะ เป็นสะพานข้างล่างก็จะเป็นหมู่บ้านเอ้ยหมู่บ้านแล้วกันนะผม <laughs> โอ้ หมู่บ้านนะครับนี่แล้วก็ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นเสาไฟฟ้าเนาะคุณผู้ชม ก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับนี่ครับ หมู่บ้านใหญ่พอสมควรนะครับคุณผู้ชมครับมา แล้วก็จะมีหอนาฬิกานะครับแพ่ นี่หอนาฬิกาไปเลยจัดไปดิโดนไปหนึ่งมุกดิเป็นไงล่ะ หอนาฬิกาแล้วกันนะคุณผู้ชมครับเราก็จะมีเสาไฟฟ้านะเอ้ยไฟฟ้าแล้วกันนะครับ ไฟฟ้าแรงทรงแรงสูงนะครับก็ข้างบนก็จะเป็น วิวภูเขานะไม่รู้ขึ้นไปได้หรือเปล่าเหมือนจะไม่มีทางรถไฟนะ อันนี้คือชื่อแมปนะครับใครอยากเล่นก็ไปเล่นไปโหลดตามได้เลยแล้วกันนะบอทแท้นะครับผมโอเคไปดูก็ได้เลยตัดกดสตาร์ทไปเลยยูฮู ใครดีวะใครดีวะใครดีวะ เฮ้ย มีตัวผู้หญิงด้วย เอาพ่อหนุ่มคนนี้เอาพ่อหนุ่มคนนี้ดีกว่านะครับก็จะครับเอาเป็นชุดแบบว่า ชุดทำงานแต่ว่าเป็น นักอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม เอาแล้วไอ้ชุดที่เป็นชุดอ่ะเอานี่ไง ชุดทำงานหน่อย ใส่รองเท้า safety ใส่หมวกนิดหน่อยนะครับผมแหม ใส่หมวกอะไรดีวะน้องชาย โอ้มึงจะใส่หมวกกันน็อกเลยว้าย หมวกกันน็อกแบบนี้เลยเหรอ อ๋อบอกได้ละกันบอกขับไหวครับขับบอยแล้วกันนะว้าวเฮ้ยผมนึกว่าไม่มีทางรถไฟมีนะครับโอ้โห เป็นรถไฟความเร็วสูงซะด้วยคุณผู้ชม แต่ไม่รู้ว่าจะ วิ่งได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหเป็นรถไฟความเร็วสูงนะครับมาเรามาเกิดตรงนี้เลยว่ะ เป็นจุดชมวิวนะครับโอ้โห อ๋อเหมือนเกมรถไฟความเร็วสูงเลยนะครับเป็นแบบนี้เลยเอ้า ผมไปนู่นก่อนเลยอันดับแรกไปก่อนเลย ขอยืมรถหน่อยละครับ ขออนุญาตเหรอ คือรถใครไม่รู้อะแต่รู้ๆเป็นรถผมอะ ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้ เหมือนเกมขับรถไฟความเร็วสูงอ่ะนะครับผมเอาเฮ้ย พัว โอ้มีการไอ้นี่บนเขาด้วยว่ะแล้วรถไฟความเร็วสูงเราจะไปได้ยังไงอ่ะ ฮะโอ้ลงเขาครับลงเขาครับจังหวะนี้ลงเขาไป ลงเขาดี ลงเขาไม่มีครัวครับผมดีเป็นไงอ่ะ อันนี้เสาไฟฟ้าแรงสูงแล้วนะครับ นู่นครับเดี๋ยวพาโอ้ยเดี๋ยวพาไปดู รถไฟความเร็วสูงแล้วกันนะครับ หักเลี้ยวเลยดีเลี้ยวเลยโอ้ดีบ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  มันเลี้ยวแบบเลี้ยวตลอดเวลาเลยอ่ะ แล้วพัวโอ้ย แล้วร้านค้าเราอยู่ไหนวะร้านค้าเราอ่ะเอาไปดิพี่ ไปดิ ไม่ไปผมไปอ่ะ อันนี้คือฟาร์ม22แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ อ๋อรู้สึกว่าจะสุดแบบครับคุณผู้ชมครับเหมือนเราจะเข้าไปไม่ได้นะเนี่ย ใช่ไหม ความมืดโอ้ย จริงๆด้วยโอ้พระเจ้าผมอยากขึ้นไปอ่ะคุณผู้ชม เราบินไปได้นะครับแต่ว่า เราจะไปถึงรถไฟความเร็วสูงหรือเปล่า เฮ้ยเราไม่สามารถมองเห็นได้ว่ะคุณผู้ชม ทำไมเขาไม่เอามาตั้งไว้วะของดีๆมีมาให้ไม่เอาเลยเฮ้ยไม่ใช่ ของดีๆเนี่ยโอ้อะไรวะก็ได้แค่มองอยู่ไกลๆอ่ะคุณผู้ชม เพราะว่าทางรถไฟความเร็วสูงเขาจะตัดผ่านแล้วก็ทำเป็นทางยกระดับแบบนี้นะครับ ผมเคยเล่น เกม Tensiver นะครับคุณผู้ชมก็เขาก็จะเป็นแบบว่าทางรถไฟนะครับ แล้วก็จะมีแบบว่า นี่แหละเป็นสะพานตัดผ่านแบบนี้แหละนะครับผมตัดผ่านภูเขาตัดผ่านอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของน่าจะโรงงานไม้หรือเปล่าครับเนี่ย หนี น่าจะโรงงานอะไรสักอย่างหนึ่งโรงงานขายขาวขายข้าวแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูดีว่าในแมปนี้มีอะไรกันบ้างกด ESC ขึ้นมานะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นร้านค้าหรือเปล่าครับคุณผู้ชมครับโอ้โหพระเจ้า มันสวยจริงปะเนี่ย มันสวยจริงเอ้ยมันสวยจริงหรือเปล่า เข้าได้ปะเนี่ยเข้าไม่ได้ครับ เอาเข้าไม่ได้แล้วไอ้นั่นมันไปทำอะไรอ่ะ เข้าไม่ได้เดี๋ยวผมหาวิธีเข้า โอ้ถ้าโอ้เราจะขึ้นไปไม่ได้ว่ะคุณผู้ชมเราจะขึ้นไปไม่ได้เลย เอาแล้วก็ทางที่เรามาเมื่อกี้นี่หว่า แล้วถ้าเราจะซื้อรถอ๋อน่าจะอยู่ตรงนี้อู้รถอย่างเยอะเลยคุณผู้ชมดูดิ อุปกรณ์แม่งอย่างเยอะเลยอ่ะเฮ้ยรถพวกนี้ขับได้หมดเลย อ๋อนี่ไม่ใช่อันนี้เป็นบ้านของเรา จุดทำการของเราเว้ยจุดแบบ สำนักงานของเรานะครับคุณผู้ชม เฮ้ยหมามีหมาด้วยเหรอ ไอ้หลงสองเหรอไหนไอ้หลงอยู่ไหน อ้าวไม่เห็นมาเลย มาเนี่ย กุ๊ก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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไหนอะ ไม่เห็นมาเลยวะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไง ไอ้หลงสองเฉยเลยโอ้โหพระเจ้า ได้ มันต้องกระโดดเด้ เอามีกลิ้งด้วยมีกลิ้งด้วย แมปนู้นก็มีไอ้หลงนะครับแมปนี้ก็มีไอ้หลงอีกนะผมคุณผู้ชม แล้วผมมันเป็นอะไรวะน่ะสวัสดีครับไก่ ปักปักเลย ไก่ภาคนี้เป็นธรรมชาติกว่าภาค19แล้วกันนะครับคุณผู้ชม19นี่จ้าอะไรก็ไม่รู้ไก่สไลด์ครับผม เขาเป็นไก่หันนะครับอันนี้ไก่สไลด์ครับผม เดี๋ยวผมก่อนนะผมหาไอ้นี่ไม่เจอว่ะคุณผู้ชม เฮ้ยนี่คืออะไรแม่แรงคืออะไรอ่ะฮะไหนดูดิ ผมหาร้านค้าไม่เจอว่ะคุณผู้ชมครับ นั่นคืออะไรวะเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะยกได้ปะไม่ได้อ๋อไว้สำหรับยกไอ้นี่ ไอ้พวกฟางพวกนี้ยกได้หมดเลยนะครับ นี่คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะอ๋อนี่ซ่อมเหรอ อันนี้เครื่องฉีดแล้วฉีดได้จริงๆนะครับ ไม่ใช่เขาว่าไม่ใช่ว่าวางไว้แค่พ็อปนะครับไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวผมหาร้านค้าก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชม รู้สึกว่าร้านค้า เอ้ยร้านค้าอยู่ตรงไหนฮะ เอาดีเดี๋ยว ผมลอง ขอยัด ขอเงินนะขอเงินพระเจ้านะผม80 ล้านเบาๆ10 หน่วย10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10 ล้านป้าบเข้าไปนี่ขอ80 ล้านได้80 ล้านนะครับผม บางทีแม่งขอ80 ล้านได้8 ล้านเองคุณผู้ชม <laughs> ขาดศูนย์ไปตัวหนึ่งใครว่าศูนย์ไม่มีค่านะครับผมนี่ขาดศูนย์ไปตัวหนึ่งหายไปจากเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองซื้อรถสักคันหนึ่งนะครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปตัดอ้อยโอ้โห ไม่ได้เอารถตัดอ้อยใหญ่มาอีกโอ้ยพระเจ้าเดี๋ยวค่อยออกไปเอา โอ้โหก็ว่าติ๊กมาอยู่นะแต่ก็มันก็ไม่เห็น เราจะเอาหางยาวดีไหม เพราะว่ารถอันนี้มันใหญ่เนาะ เอายาวเอาหางใหญ่เอาหางหลายๆล้อแต่ว่าเอาหางสั้นแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะลงได้หรือเปล่านะ อ๋อสีสันสวยงามครับคุณผู้ชมครับ สีสันสวยงามครับผม โอ้โห หัวเราจะใช้หัวอะไรเดีย มีหัวอะไรเบนซ์ไหมน่าจะเบนซ์แหละดูจากทรงแล้ว อ๋อแล้วมันจะเอาลงได้ไหมเนี่ยผมงงนานมากแล้วเนี่ยโอ้พระเจ้าอ๋อเอ๊ะนี่ไงหัวเบนซ์ แตงโมแตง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  สีดำข้างล่างดำปิดปีเลย ข้างล่างข้างล่างข้างล่างลูกพี่ข้างล่างข้างบนเอาเป็นสีขาวก็ได้ ข้างล่างขอแบบดำแบบดำปีเลยอ่ะข้างบนขอแบบขาวปีเลยเอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ ขาวจั๊วนะครับผมนี่ขาวแบบ ขาวผ่องเลยอ่ะแบบพั่วเลยอ่ะแบบแสบตาเลยอ่ะ นะครับผมใจนะครับผม เอ๊ะ เอ๊ะ มันอยู่ไหนวะสีขาวๆอ่ะคุณผู้ชมขาวแบบผ่องเลยอ่ะแบบ ออร่า เอาสีนี้ก็ได้ มันอยู่ตรงไหนวะอ๋อร้านค้าอยู่ตรงนี้เหรอพระเจ้าแล้วเราไปโผล่ตรงไหนอ๋อมันอยู่ตรงนี้แหละแต่ว่าเวลาถ้าเราซื้อแล้วมันจะไปอยู่ข้างหลังไง อ๋อโอ้โหไอเราก็ไม่รู้ไง อ๋อนี่ไงทางก็อยู่นี่ไง ไป ผมก็ไม่รู้ว่า หางตัวนี้เวลา อันนี้มันจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมต้องออกไปติ๊กเอารถไอ้นี้อีกนะครับรถอ้อยอีกนะ รถอ้อยใหญ่รถอ้อยใหญ่วันนี้เดี๋ยวจะเอารถอ้อยใหญ่ไปทำการเปิดตัวแบบใหม่แล้วกันนะก็ยกรับเอาละครับผม เอา ให้มันมืดหน่อยเพราะว่าผมเล่นเกมนี้มาไม่ค่อยเล่นตอนมืดเลย กด Z เพื่ออะไร กด Z เพื่อเปิด อยู่ เหมือนมีอะไร กด B เพื่อ กดอะไรให้มันเอาหางลงอ่ะ กดอะไรให้มันเอาหางลงอ่ะคุณผู้ชม โอ้ยพระเจ้าเอ้ยกดอะไรให้มันเอาหางลงมันไม่เห็นเอาหางลงให้ผมเลยเนี่ย โอ้โหแม่งหางตัวนี้แม่งเล่นยากชิบหายเลย เออล้อยกได้ไงอ่ะ <laughs> ล้อลอยเฉยเลยว่ะ เอาขึ้นไปเถอะทั้งนั้นอ่ะถ้ามันจะลอยขนาดเนี้ย เดี๋ยวผมจะเอาหางไอหางข้างหลังนี่ลงยังไงเนี่ย โอ้พระเจ้าแล้วอ๋อมันประตูอัตโนมัติเหรอเอาลงรถปุ๊บแม่งดับเลย เนี่ย รถไม่ค่อยแรงว่ะคุณผู้ชม รถไม่ค่อยแรง เฮ้ยทำไมมันยากลำบากอะไรขนาดนี้วะล่ะไอ้หางข้างหลังนี่มันลงยังไงเนี่ยปะโถเอ้ย มันลงยังไงเนี่ยเอาไอ้นี่ก็ดับเครื่องยังเลยเนี่ยโอ้อะไรวะ จักจะดับทำไม ไอ้ล้อเลยก็ลอยจังเลยเนี่ยโอ้พระเจ้า ทำไมมันลำบากลำบนอย่างนี้วะคุณผู้ชม ไอ้ข้างหลังมันลงยังไงเนี่ยผมอยากจะรู้เนี่ยโอ้อะไรวะเนี่ย กด Z ก็ไม่ใช่กด L ไม่ใช่กด H ก็ไม่ได้มึง โอ้โห มึงจะให้กดอะไรเนี่ยลูกพี่ เอาแล้วมันกดอะไรอ่ะคุณผู้ชม กด Z เหรอ กด BB โอ้โหมันกดอะไรอ่ะ แล้วผมจะเอารถอ้อยขึ้นได้ไงอ๋อ ผมจะเอารถอ้อยขึ้นได้ไงในเมื่อมันเอาลงไม่ได้เนี่ย โอ้พระเจ้าเอ้ย มันเอาลงยังไงวะเอาดีๆเนี่ยผมเอาลงไม่เป็นนะเนี่ยมันต้องกดอะไรก่อนไหม คือ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปออกไปเอาอันนี้ก็ได้ออกไปเอารถอ้อยมันก่อนเดี๋ยวผมยกขึ้นเลยแม่งยกมันทำยังไงก็ไม่รู้หางโรเบิร์ตเนี่ย เดี๋ยวไม่เดี๋ยวได้เดี๋ยวไม่ได้ ปัด แล้วผมมาโผล่ที่ไหนอีกเนี่ยอ๋อนี่บ้านเราเหรอ มีกระเป๋าด้วยนะครับอ๋อสามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าตรงนี้ได้อันนี้งงคืออะไรอ่ะ ฮะโอ้พระเจ้า อ่ะ หรือใครมาตากผ้าตรงนี้วะเนี่ยอันนี้คืออะไรนอนโอ้โหแล้วบ้านผมเขาให้ไม่ให้ผมเข้าบ้านเลยเหรอนี่เครื่องตัดหญ้าเหรอ มันตัดได้ไหมเนี่ย ตัดได้จริงปะเนี่ย เหมือนจะตัดได้ไม่จริงนะครับ <laughs> เหมือนจะตัดได้ไม่จริงอ่ะคุณผู้ชมอินเทอร์เน็ตคิวคืออะไรวะ คืออะไรวะ อ๋อนี่ก็อยู่สำนักงานของเรานี่ไงตรงนี้ที่เรามาเมื่อกี้ไง เดี๋ยว ผมเอารถอ้อยมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ผมเอารถอ้อยมาละเนี่ยมาต้องก็แด เพราะว่า เรา ดูแต่ละคันบางคันแม่งสตาร์ทโคตรนานอะแล้วไอหางตัวนี้คือผมงงมากเลยคือมันเอาลงไม่ได้อะคุณผู้ชมมันต้องทำไงเนี่ย ฮะ ผมงงจัดเลยเนี่ยโอ้ ผมงงไม่รู้จะงงยังไงแล้ว มันเอาลงยังไงอ่ะ มันให้กดอะไรอ่ะมันต้องกดอะไรยังไงเนี่ยโอ้พระเจ้าเอ้ย ดูดิแม่งกดอะไรก็ไม่ได้เลยเนี่ย กด X ก็ไม่ได้นะครับ กด Z ก็ไม่ได้กด Z ไปเปิดไอ้ตัวนั่นอีก กด L ก็ล็อกกด H ก็ AI หัวขวด กดอันนี้ก็เป็นกดคลิกขวาก็เป็นล้อ มันไม่มีปุ่มให้กดอ่ะ แล้วผมจะต้องทำไงอ่ะ โอ้โหพระเจ้าเอ้ยไปไปไป หาตัดอ้อยดีกว่า หรือว่าเราจะเปลี่ยนหางวะผมเอาหางอะไรมาบ้างวะ แม่งหางไอ้นี่คือหางเป็นหางที่ดีนะแต่แบบคำสั่งบ้าอะไรก็คือ คำสั่งก็แบบ ไม่ค่อยแบบโอเคสักเท่าไหร่เนาะมันกดไม่ได้อ่ะ มันต้องกดอะไรอ่ะ โอ้โหหางโรเบิร์ตอันนี้มีแค่หางอันนี้ว่ะ ไม่เป็นไรผมยกขึ้นก็ได้ผมใช้พลังวิเศษของผมที่ผมไปเรียนมาก็ได้เพราะว่าผมมีพลังวิเศษนะเพราะว่าผมไปเรียนมานะครับผู้ชม ผมก็เลยแบบว่าไม่ค่อยกลัวกับเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่นะเพราะว่าผมไปเรียนมาผมสามารถยกรถทั้งคันได้ไงมันต้องไปเรียนมานะครับผม <coughs> คือเสียงไอ้เอ้าเฮ้ย อ๋อมันเสร็จแล้วเหรอ แหมอยู่ดีมาติดดิ้งได้ไงวะเนี่ย คือเสียงแบบแสบหูจัดอะ เปิดประตูได้ปะเนี่ย เนี่ยมันอันนี้ไม่ได้อ่ะ เอาชิบหายแล้วมันขึ้นรูปมือ มันโอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วเดี๋ยวมันขึ้นไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม อ๋อ เอ๊ะ เนี่ยผมไปเรียนมาก็จิ๊บจิ๊บอ่ะเนาะ <laughs> ก็จิ๊บจิ๊บอ่ะคุณผู้ชม โอ้พัว ก็แบบว่าก็จิ๊บจิ๊บอ่ะ นะครับเพราะว่าไปเรียนมานะครับเรียนแบบเฉพาะทางแล้วกันนะครับ เสียค่าเรียนประมาณ200นะครับผม เฮ้ยอย่า ไปเดี๋ยวเราไปหาตัดอ้อยดีกว่าว่า roller 7ตัว roller หลายตัวอยู่นะ เดี๋ยวเราย้ายไปตัดตรงไหนดีวะคุณผู้ชมบนเขาไหม บนเขาก็ได้ไปแปลงที่หนึ่งไปละ เดี๋ยวเรา รู้สึกว่าจะ ต้องกลับหลังหันออกไปทางนู้นนะ เอ๋ เราต้องกลับหลังหันว่ะคุณผู้ชม ผมสามารถ ใช้คำสั่งกลับหลังหันได้ปะ เอาเฮ้ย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  โอ้พระเจ้าเอ้ยมันไม่มาด้วยอีก โอ้อะไรครับเนี่ย ไม่มาด้วยเฉยเลย อะไรวะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยว โอ้ยผมหนักโอ้คุณผู้ชมผมหนักแต่ก็ ชิวๆอ่ะเพราะว่าผมไปเรียนมาเนาะมันหนักอยู่นะแต่ก็ชิวๆอยู่นะ <laughs> ก็ไม่ได้แบบว่าหนักจนแบบปวดแขนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบชิวๆอยู่นะ <laughs> แล้วพัวเดชิวๆชิวๆเป็นไงอ่ะ ชิวปะล่ะ เปิดตัวแบบใหม่โอ้โหแม่ง20 นาทีแล้วพระเจ้าโอ้เพลินจัด โอ้โหไม่ได้ทำอะไรเลยวิดีโอนี้ <laughs> เจอกันใหม่แล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับวิดีโอนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับโอ้ผมไม่ได้ดูเวลาเลย สวัสดีครับโอ้พระเจ้าเอ้ยมันเพลินจัดเลย